รายการที่ 18 พิมพ์รายงานวิเคราะห์ซื้ออายุลูกหนี้ เข้าที่ระบบ FinGL เลือกรายงานการ์ดเจ้าหนี้ เลือกเดือนมกรา 2025 ถึงมกรา 2025 ผู้จำหน่าย บริษัท GJJ Computer Group ถึง บริษัท TT Solution กดโหลด กด Yes ร้องขอรายงานสำเร็จ กดตกลง นี่คือรายงานการ์ดเจ้าหนี้ตั้งแต่วันที่ 1 มกรา 2025 ถึง 31 มกรา 2025 บริษัท TT Solution ยอดยกมา คงเหลือ 11,449 บาท